Back to School มาแล้วนะครับทุกคนเปิ้ลเนี่ยจัดเต็มเลยก็คือแถมปากกาแล้วก็แถมหูฟังด้วยโปรโมชั่นหลักๆ iPad กับ MacBook ครับโดย iPad เนี่ยจะแถมแต่ว่าปากกาอย่างเดียวนะครับส่วนตัว MacBook เนี่ยก็จะแถมแต่หูฟังอย่างเดียว รุ่นไหนบ้างที่เข้าร่วมโครงการนะมีวิธีการสั่งซื้อวิธีการติดต่อขอโปรโมชั่นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ไปดูกัน
You look into my eyes and felt a feeling.
ประกาศวันมาแล้วนะครับโบ Back to School ของปีนี้นะครับ ก็เริ่มวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ยาวไป 3 เดือนเลย มิถุนากรกฎาสิงหา มีเวลาให้พวกเราเนี่ยได้ไปช้อปปิ้งกัน นี่เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามีสินค้าอะไรบ้างที่เข้าร่วมตัวโปรโมชั่น Back to School นะครับ ตัวหลักอย่างแรก ๆ เลย 2 ตัวก็คือ iPad กับ MacBook iPad เนี่ยที่ร่วมโปรโมชั่นเนี่ยจะมีด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ iPad Air ตัวใหม่ M2 ที่เพิ่งออกมานะครับ iPad Pro M4 โดยจะได้ของแถมเป็น Apple Pencil ครับ จริงก็คือเลือกได้ 2 อันนะครับ ระหว่าง Apple Pencil Pro กับ Apple Pencil ตัว USB-C แต่แนะนำว่าเลือกตัว Pro ไปนะครับ เพราะว่าไงก็คุ้มกว่าแน่นอน โดยราคาที่เราสามารถซื้อได้นะครับ ปกติมันลดอยู่แล้วเนี่ยประมาณ 2,000 ใช่ไหมก็ Air 11 นิ้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ 21,900 นะครับ แล้วก็จอ 13 นิ้วเริ่มต้นที่ 28,000 ความจุเริ่มต้นนะครับตัว 128 ส่วนตัว iPad Pro นะครับ เริ่มที่ 256 จะเหลือ 35,900 ครับ แล้วตัว 13 นิ้ว M4 เหมือนกันนะครับ ก็ 48,800 นะครับต่อมาตัว MacBook นะครับที่เข้าร่วมโปรโมชั่น Back to School นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวเลยนะ MacBook Air MacBook Pro นะครับ iMac และ Mac mini ตัว Air เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ตัว 13 นิ้ว M2 ขึ้นมานะครับ ก็จะมี 13 นิ้ว M2 กับ M3 นะครับ แล้วก็ 15 นิ้ว M3 เพราะว่า 15 นิ้ว M2 เนี่ยไม่มีแล้วนะ MacBook Air M2 นะครับ ตัวเริ่มต้นนะ 3 นิ้วเท่ากัน M3 11,300 ตัว 256 GB ทั้งคู่นะครับ แล้ว MacBook Air 5 นิ้ว M3 44,200 นะครับ ตัวเริ่มต้น แล้วก็ MacBook Pro 4 นิ้วกับ 16 นิ้วนะครับ custom เพิ่มได้นะ ก็ iMac ตัวเริ่มต้น 48,000 นะ Mac mini 17,400 นะ ทั้งหมดเนี่ยก็คือแถมหูฟังฟังที่ได้แถมเนี่ยเป็นตัว AirPods Gen 3 นะ ตัวปกติที่ไม่ใช่ MagSafe ถ้าเกิดใครอยากได้ MagSafe เนี่ยก็คือจ่ายเพิ่มอีก 200 บาท ก็คือจ่ายส่วนต่าง รวมถึงถ้าอยากได้ตัว Pro AirPods Pro ไปเลยก็จ่ายเพิ่มอีก 2,200 บาท ก็จะได้ตัว AirPods Pro ไปสำหรับใครที่แบบอยากได้ AirPods Max ไปเลยนะจ่ายเพิ่มอีก 13,100 บาท ในส่วนของ MacBook Pro MacBook Air แล้วก็ iMac นะครับ ส่วนใครที่ซื้อ Mac mini Mac mini จะแถมเป็น AirPods Gen 2 แทนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เป็น Gen 3 เนี่ยเพิ่มตังค์อีก 1,500 นะรุ่นที่เป็นชาร์จ Lightning นะครับ แต่ถ้าเกิดเพิ่ม 1,700 ก็ได้เป็นตัวชาร์จ MagSafe ไป รวมถึง AirPods Pro เพิ่มอีก 3,700 AirPods Pro Max นะครับก็คือเพิ่มอีก 14,610 บาท อยากได้ส่วนลดการศึกษาแล้ว แล้วก็ได้แถมเป็นหูฟังกับปากกาแล้วใช่ไหมครับ ก็ยังได้ส่วนลดตัว Apple Care อีก 20%ด้วยสำหรับคนที่สนใจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อรับโปรโมชั่นได้ 2 ช่องทางเลย อย่างแรกก็คือติดต่อที่ Apple Store โดยตรงนะครับ ปัจจุบันก็จะมีที่ ไอคอนสยามกับที่เซ็นทรัลเวิลด์2ที่นะครับส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็คือสั่งทางออนไลน์นะครับโดยคนที่จะใช้สิทธิ์เนี่ยก็ต้องเป็นนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่หรือเทียบเท่านะว่าที่หน้าเว็บใช่ไหมครับมันก็จะมีขึ้นบอกมาเลยที่ด้านหน้าสุดเลยก็เป็นราคาการศึกษาประกาศขึ้นมาเป็นอันแรกเลยกดก็ตามลิงก์นี้นะครับแล้วรายละเอียดข้อมูลครบถ้วนก็เลือกรับสินค้าที่ช็อปถึงจัดส่งก็ได้นะสั่งผ่านออนไลน์นะครับก็ต้องลงทะเบียน Uniday ก่อนนะครับคือเข้าไปที่เว็บไซต์ Uniday ได้เลยแล้วก็ไปลงทะเบียนนะครับหลักๆเลยเนี่ยต้องมีเมลมหาลัยเมลต้องไม่โดนตัดที่อยู่นะใช้ในการลงทะเบียนก็จะได้โค้ดส่วนลดมาเราติดบัตรประจำตัวมีบัตรนิสิตบัตรนักศึกษาบัตรอาจารย์นะครับหรือเป็นบัตรบุคลากรที่ทำงานในมหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถซื้อได้นะสารประจำตัวอีกอันนึงอาจจะเช่นบัตรประชาชนใบขับขี่เป็นเด็กนักเรียนเนี่ยยังไม่ได้นะก็คือต้องเฉพาะมหาลัยขึ้นไปนะครับปวสได้นะ1คนเนี่ย user เนี่ยก็จะใช้ได้1สิทธิ์ซื้อ iPad ได้1ตัว MacBook ได้อีกตัวหนึ่งถ้าสมมุติอยากได้ iPad 2ตัวก็ไม่ได้นะต้องอันเดียวต่อ1สิทธิ์แต่ถ้าเกิดอยากได้ทั้ง iPad ด้วยแล้วก็ได้ทั้ง MacBook ด้วยเนี่ยได้ซื้อได้อย่างละตัวเนาะ iPad เครื่องนึง MacBook เครื่องนึงครับแล้วก็ของแถมตามนั้นเลยถ้าเกิด MacBook 2 เครื่องเนี่ยไม่ได้ก็ต้องเอามาอีกสิทธิ์หนึ่งนะครับส่วนสำหรับร้าน U Store ที่อยู่ในมหาลัยนะครับจริงๆโปรโมชั่นนี้ไม่ได้เข้าร่วมนะครับก็เพราะผ่าน Apple Store อย่างเดียว Apple Store เองหรือว่าออนไลน์นะครับโปรเนี่ยไม่ได้ร่วมนะครับแต่อาจจะมีโปรโมชั่นอื่นๆเพิ่มเติมสำหรับคนที่อาจจะไม่สะดวกเดินทางไปหรือว่าจะไม่สะดวกออนไลน์อย่างเงี้ยต้องการรีบใช้งานด่วนก็ลองติดต่อสอบถามที่ U Store ก่อนได้ลดค่าเครื่องแล้วใช่ไหมครับแล้วก็แถมปากกาหรือแถมหูฟังแล้วเนี่ยลด Apple Care อีก 20% ด้วยก็คือได้ตัวโปร Apple Bundle ไปนะครับก็หลักเนี่ยเอาไว้ใช้ทำงานนะไม่ว่าจะเป็น Final Cut Pro Logic Pro Motion Processor Main Stage นะโดยทั้งหมดเนี่ยราคาการศึกษาอยู่ที่ 6,990 นะครับแล้วก็เป็นแบบซื้อขาดนะก็คือใช้ยาวไปเลยถือว่าโอเคนะสำหรับสายงานสายตัดต่อก็คือลงทุนระยะยาวแล้วโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโปรการศึกษาของปีนี้นะเต็มเลยนะมีเวลาให้ตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายนเนี่ยไปจนถึง 30 กันยายนเลยนะครับเนี่ยที่ Apple Store ผมแวะไปดูมาแล้วว่าคนเยอะมากๆเลยในไม่สะดวกหรือบางทีสีมันไม่ครบสีหมดสั่งออนไลน์ก็ได้แล้วก็เลือกสีไว้แล้วเดี๋ยวค่อยไปนัดวันรับอาจจะง่ายกว่าประมาณนี้แล้วกันก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้อุปกรณ์ดีๆไปใช้งานใช้เรียนกันได้อย่างเต็มที่ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับจินด้วยผมJIN Webtoon Artist นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ